สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ allRIDE นะฮะและวันนี้ผมอยู่ที่สถานี บี ที เอส พหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะครับหรือ Lambretta allRIDE สาขาสะพานใหม่นี่เอง นะจ๊ะ วันนี้นะครับผมนัด allRIDE นะฮะขออนุญาตพาลูกค้าทุกท่านที่กำลังดูอยู่นะครับหรือท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่มารู้จักกับสาขาใหม่น้องใหม่ของ allRIDE นี่เองนะครับสาขานี้นะครับตั้งอยู่ใกล้ บี ที เอส พหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะครับซึ่งเดินห่างจาก บี ที เอส มาไม่ถึงประมาณสักสองร้อยเมตรเนาะไม่เกินสองร้อยเมตรนะครับก็จะมาถึงศูนย์ Lambretta ของเรานะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศภายในศูนย์เป็นยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยวเชิญเข้าไปด้านในเลยครับผม เข้ามานะฮะหน้าร้านตอนแรกเลยก็จะพบกับฝ่าย service นะครับหรือก็จะมีช่างเท่ๆนี่แหละยืนซ่อมรถให้กับลูกค้าที่เดินเข้ามานะฮะลูกค้าบางท่านเดินเข้ามาถามว่าเฮ้ยสาขาสะพานใหม่เนี่ยสาขาใหม่มี service หรือยังเรามีพร้อมแล้วนะครับเรามีอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมมีช่าง standby รอนะครับลูกค้าที่สามารถเออลูกค้าที่ออกรถไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนของ allRIDE เนาะก็สามารถเข้ามา service ที่สาขานี้ได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรต่างๆอะไรยังไงก็เดี๋ยวลองเข้ามาประสานดูแล้วกันนะฮะนอกจากส่วนของฝ่าย service นะครับถัดมาในหน้าร้านก็จะเป็นในเรื่องของรถโชว์เนาะรถโชว์ทุกรุ่นเลยนะครับที่ Lambretta เรามีจำหน่ายเราก็จะมีจอดโชว์เท่ๆอยู่หน้าร้านอย่างเงี้ยแล้วแหละนะครับผมถัดมานะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในร้านเออว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะพอถัดเข้ามาในร้านนะครับผมอันนี้ก็คือบรรยากาศในร้านของเรานั่นเองนะครับเราก็จะมีป้าย สัญลักษณ์ของเราเลยที่จะบอกว่าเรานี่คือตัวจริงของ Lambretta เออลูกค้าที่สนใจ Lambretta เข้ามาก็จะเจอตัวจริง พี่ใหญ่ตัวจริงที่จะให้คำตอบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ สงสัยว่าเฮ้ยคันไหนแรงคันไหนเหมาะกับอะไรอะไรอย่างนี้เราก็จะมีทีมงานที่เป็นตัวจริงนี่แหละรองรับอยู่ที่นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่จอดรถโชว์เออเราก็จะมีตัวโชว์ accessory ด้วย นะฮะ เรื่องของลูกค้าที่มาซื้อรถก็ยังจะสามารถหาของแต่งหาอะไรเนี่ยจากร้านเราไปได้เลยไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับของแกสซี่เอยของ เอ่อ โอ เค ดี นะครับกระจกนะฮะที่จับโทรศัพท์นู่นนี่นั่น accessory ต่างๆก็ เรียนเชิญเข้ามาดูได้นะครับเรา มีจำหน่ายให้ด้วยนะ นอกจากฝ่าย accessory นะครับเรายังมีห้องรับรองลูกค้าอีกนี่จะพาเข้าไปดูเลยนะฮะลูกค้าที่เข้ามาที่นี่ แน่นอนว่าจะต้องได้รับความสะดวกสบายและ private สุดๆนะครับไม่มีคนเดินป้วนเปี้ยนอย่างแน่นอนนะฮะนอกจากลูกค้าที่จะเดินผ่านเข้าห้องน้ำนะตรงนี้เป็นห้องรับรองแขกครับที่มีห้องน้ำรองรับรอไว้ด้วยเออมีทีวีให้รอนะครับมีในเรื่องของโซนเครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นกาแฟโอวัลตินต่างๆนะครับก็จะมีรองรับไว้ให้น้ำเย็นน้ำร้อนนะฮะจุดทิ้งขยะทุกอย่างรองรับไว้หมดแล้วนะครับแอร์เย็นๆพร้อมทีวีและห้องน้ำเออประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราพาไปชมข้างนอกกันต่อนะครับผมลุยนอกจากบรรยากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องรับรองแขกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่เราจอดรถโชว์กันนี่ก็คือ เอ็กซ์ สามร้อย Special ตัวใหม่นี่เองเออสามสีที่จอดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะตรงนี้เหมือนที่ขาดไปก็จะเป็นสีเทาดำเนาะที่ปล่อยรถลูกค้าเออที่ปล่อยให้ลูกค้าออกไปแล้วนะฮะก็จะมีจอดโชว์อยู่สามสีนี้เราจริงๆแล้วแทบสายตาที่ผมมองเนี่ยแทบจะครบทุกรุ่นเลยนะถ้าลูกค้าเข้ามาดูก็สามารถเปรียบเทียบได้อะไรได้นะครับประมาณนี้ลูกค้าสามารถเดินมาดูได้ทดลองขับได้เอ๊ะเหมือนที่นี่มีรถทดลองขับด้วยใช่ไหมครับพี่ก๊อฟ ถูกไหมมีรถทดลองขับด้วยอ่าลูกค้าที่เข้ามาที่นี่ก็สามารถทดลองขับได้ด้วยนะครับเดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเจอกับ เจ้าของที่ที่นี่แล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขามีอะไรจะฝากกันก็เดี๋ยวไปดูกันเลยและอีกคนหนึ่งเลยนะครับที่ท่านผู้ชมจะรู้จักไม่ได้เลยนะฮะในเมื่อมาถึงสาขานี้เราจะพามาหาเจ้าถิ่นหรือเจ้าของที่นั่นเองนะครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับ
โอเคขออนุญาตยื่นไมค์ครับพี่ก๊อฟ
ได้ครับ
พี่ก๊อฟเป็นใครครับรบกวนแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมหน่อย
ครับผม สวัสดีครับผมก็ชื่อก๊อฟเนาะเป็นผู้จัดการสาขาสะพานใหม่ดอนเมืองนะครับ
โอเคนะครับก็คือถ้าลูกค้าที่เข้ามาสาขาเนี้ยก็จะพบกับพี่ก๊อฟนั่งหล่อๆเท่ๆอยู่ที่เคาน์เตอร์นี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริการซื้อรถเนาะพี่เนาะสั่งอะไหล่ซ่อมรถอะไรก็สามารถติดต่อพี่ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับมีอะไรฝากกับท่านผู้ดูไหมฮะ
ครับก็สำหรับลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงเนาะสะพานใหม่ดอนเมืองรังสิตละแวกโซนๆนี้ก็สามารถเข้ามา
ครับพี่ ที่นี่ได้
เซอร์วิสที่นี่ได้นะครับ
เนาะเออแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะติดต่ออะไรก็เดี๋ยวเราขึ้นเป็น ไอ ดี ไลน์ ให้แล้วกันเนาะที่สาขานี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของ link location เดี๋ยวผมฝากไว้ให้แล้วกันเนาะพี่เนาะ
ได้ครับผม
โอเคถ้างั้นไม่รบกวนพี่ก๊อฟเดี๋ยวพี่ก๊อฟทำงานต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
โอเคครับ โอเคแล้วบังเอิญวันนี้เป็นวันที่ลูกค้าเข้ามารับรถพอดีนะครับขออนุญาตยื่นไมค์ให้ครับพี่ครับพี่ครับผมฝากแนะนำตัวกับทางกล้องหน่อยฮะชื่ออะไรเอ่ย
ได้ครับผมตัวครับผม
เอาโอเคพี่ตัววันนี้มาออก
ครับ
จี สามห้าศูนย์กันทาง allRIDE เนาะ นะครับคุยกับเซลล์คนไหนไว้เอ่ยจำชื่อได้ไหม
ได้ครับครับผม คุณกับคุณ
เหมือนจะน้ำฝนมะ
น้ำฝนใช่ครับ
เออโอเคพี่น้ำฝนพี่น้ำฝนบริการเป็นยังไงบ้างพี่แอบให้คะแนนนิดนึงโอเค
กันดีครับก็คุยผ่านไลน์กันตลอด
อืมในเรื่องของเอกสารทุกอย่างตรงไปตรงมาครบถ้วนเนาะ
ครับ ทุกอย่างเลยครับทั้งของแถมทั้งเอกสารมาครบหมดครับ
ได้เลยเต็มห้าคะแนนให้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
เอาไปห้าจุดห้าเลยครับว้าว
โอ้โหให้ ห้าจุดห้า ด้วยโอเคได้เลยยังไงขอบคุณพี่ตัวนะครับพี่
ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับมีเพื่อนมีอะไรจะฝากมาซื้อที่ allRIDE ไหมฮะ
ได้ครับถ้ายังไงก็สนใจรถแบบสไตล์คลาสสิก
อืม
อิตาเลียนก็มาลองดูครับ
ได้เลยโอเค
สวยครับสวยครับบริการดีครับผมขอบคุณมากครับ
ได้เลยครับพี่ตัวได้ขอให้รถคันนี้นำพาแต่ความเจริญรุ่งเรืองเฮงๆมาให้พี่แล้วกันเนาะโอเคขับรถปลอดภัยนะครับพี่ตัวขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากได้เลยครับได้เลยครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันฮะ แล้วก็อย่างที่พี่ก๊อฟได้ฝากไปนะครับยังไงผมรบกวนฝากสาขานี้ไว้ด้วยแล้วกันเนาะ allRIDE Lambretta นะครับสาขาสะพานใหม่นะครับอยู่ใกล้กับ บี ที เอส พหลโยธิน ห้าสิบเก้า นะครับหรือถ้าสมมุติลูกค้าท่านใดที่มาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมให้แอดมินใส่ location ไว้ในแคปชั่นแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้นัดขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับยังไงฝากสาขานี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ